วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบ้านเดี่ยวนะครับทำเลทองของกรุงเทพเลยลาดพร้าว 87 ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นบ้านเดี่ยว 3 ชั้น พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 155-180 ตารางวานะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 5.9 ล้านบาทถึง 6.2 ล้านบาทเท่านั้น นี่นะครับเป็นตัวบ้านที่มันแยกออกจากกันนะครับเพื่อนๆ สร้างเต็มเนื้อที่เลยนะฮะพื้นที่อยู่ประมาณ 18 ตารางวานะครับเพื่อนๆครับ เราเข้าไปดูภายในกันครับนี่อันนี้เป็นภายในนะครับ ด้านหน้าจอดรถได้ประมาณ 2 คันนะครับ และนี่เป็นบันไดทางขึ้นครับเพื่อนๆ ตัวนี้เราสร้างเต็มเนื้อที่เลยนะฮะ แต่ว่าผนังเราแยกจากกันนะครับ ไม่ใช่ทาวน์เฮาส์นะครับ แต่ว่าคือบ้านเดี่ยวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิวชั้นบนนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นวิวโปร่งๆสวยๆกันเลยทีเดียว นี่นะครับ ทางขึ้นนะฮะก็จะใช้บันไดจะใช้ไม้จริงนะครับ แล้วก็มีกระจกกั้นนะฮะกระจกเราก็ใช้อย่างหนาอย่างดีนะครับ เป็นกระจกตัดแสงด้วยนะครับเพื่อนๆ โครงสร้างเป็นเสาเป็นคานนะครับ แล้วก็เพดานสูงมากๆ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ถ้ามีแผ่นดินไหวอะไรไม่กระทบกระเทือนเลยฮะเพราะว่าเสากระคานเราหนามากๆครับผมแล้วก็แข็งแรงสุดๆไปเลยนะฮะหลังนี้นะครับผม อันนี้เราจะพามาดูห้องน้ำนะครับ ชั้น 3 ก็จะเป็นนี่เลยใหญ่ๆ สวยๆเลยนะครับ มีอ่างอาบน้ำด้วย แล้วก็มีเครื่องทำน้ำร้อนให้ด้วยครับเพื่อนๆ และด้านนอกนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับ เอาไว้เป็นแบบ Open Air เลยเพื่อนๆครับ สวยมากๆฮะหลังนี้นะครับผมราคาก็พิเศษสุดๆ อันนี้เป็นสร้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ยังไม่เคยมีใครได้เข้าอยู่เลยนะฮะ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ 0842255288 และก็รีบติดต่อมานะครับ ตอนนี้มีคนสนใจเยอะมากๆนะครับ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วครับเพื่อนๆสำหรับโซนกรุงเทพลาดพร้าว 87 นี้นะครับเพื่อนๆครับ และโครงการของเรานะครับก็จะมีอยู่ที่พัฒนาการ 65 อีก 1 โครงการนะครับ ตรงนั้นก็จะมีอีกหลายหลังนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมผมได้นะครับ ทั้งที่ลาดพร้าว 87 แล้วก็พัฒนาการ 65 นะครับ 0842255288 ติดต่อมาด่วนเลยนะครับ แล้วก็หรือว่าจะแอด line ก็ได้นะครับ ท้ายคลิปผมจะมี QR code นะครับ สแกนได้เลยครับเพื่อนๆ